คุณเคยสังเกตถึงความย้อนแย้งที่น่าขันที่สุดของมนุษย์เราไหมครับ ว่าทำไมคนบางคนที่พยายามตะโกนบอกโลกดัง ๆ ว่า ฉันรวย ฉันเก่ง หรือฉันสำคัญ ผ่านข้าวของเครื่องใช้ราคาแพงระยับ หรือผ่านคำพูดที่พยายามข่มคนอื่นให้ดูตัวเล็กกว่า กลับเป็นคนที่ดูถูกที่สุดในสายตาของผู้คน ในทางกลับกันทำไมคนบางคนที่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเลย เพียงแค่เขานั่งนิ่ง ๆ สวมเสื้อผ้าธรรมดาที่ไม่ได้บ่งบอกยี่ห้อ ไม่ได้พูดจาโอ้อวดสรรพคุณของตัวเองแม้แต่คำเดียว แต่ทุกการขยับตัว ทุกจังหวะการหายใจ หรือแม้แต่รอยยิ้มจางๆของเขา กลับแผ่ซ่านพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเกรงใจ รู้สึกปลอดภัย และอยากพาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้ๆ ราวกับว่าเขามีแรงดึงดูดของดวงดาวที่มองไม่เห็น นี่คือปริศนาที่วงการจิตวิทยาและนักปรัชญาเฝ้าสังเกตมาตลอดครับ ว่าอะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างความอวดอ้างที่น่ารำคาญ กับความสง่างามที่น่าหลงใหล สิ่งนี้เป็นเหมือนเวทมนต์ที่เงินในบัญชีธนาคารไม่สามารถเสกขึ้นมาได้ เพราะถ้าคุณลองสังเกตดีๆ ในวันที่คุณเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คน สัญชาตญาณดิบของคุณจะบอกได้ทันที ว่าใครคือของจริง และใครคือคนที่กำลังหิวแสง ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ความแพงที่แท้จริงในโลกใบนี้ ไม่ได้วัดกันที่ป้ายราคาที่ห้อยอยู่บนคอ แต่มันวัดกันที่ความเต็มจากข้างในจิตใจ มันคือสภาวะที่คนคนหนึ่งเคารพตัวเองมากพอ จนไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจจากใคร ไม่จำเป็นต้องโอ้อวด ไม่จำเป็นต้องข่มใครเพื่อให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่ เพราะเขารู้ดีว่าคุณค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น แต่มันขึ้นอยู่กับรากฐานของความคิดและการกระทำของเขาเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมสภาวะแบบนี้ถึงเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด ยิ่งกว่าเครื่องประดับชิ้นใดในโลก และเราจะสร้างมันขึ้นมาในตัวเราได้อย่างไรครับ
Long Tham Do Just Try It podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่เราจะมาถอดรหัสความคิด พลิกมุมมองชีวิต และร่วมกันค้นหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมานั่งลงสบายๆ ผ่อนคลายอิริยาบถ แล้วอนุญาตให้ตัวเองได้กลับมาคุยกับเสียงเล็กๆ หรืออาจจะเป็นยักษ์ใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในใจเราครับ หัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนสัมผัสได้ แต่เราอาจจะไม่เคยหยิบมันมาวางบนโต๊ะ แล้วพิจารณามันอย่างละเอียดละออ นั่นคือเรื่องของความแพงที่ไม่ได้เกิดจากป้ายราคา หรือสิ่งที่เราเรียกกันในภาษาใจว่าความใจสูง ทำไมเราถึงต้องมาคุยเรื่องนี้กันในตอนนี้ ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ ในยุคที่หน้าฟีดโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยการนำเสนอชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เต็มไปด้วยวัตถุที่ตะโกนบอกมูลค่า กระเป๋าใบละแสน รถยนต์คันละล้าน หรือนาฬิกาที่ราคาเท่าบ้านหนึ่งหลัง สิ่งเหล่านี้สร้างความตื่นตาตื่นใจได้จริงครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแว็บแรกที่เห็น เราอาจจะรู้สึกว้าว รู้สึกอยากได้อยากมี แต่คุณเคยสังเกตความรู้สึกหลังจากความตื่นเต้นนั้นจางหายไปไหมครับ ความตื่นตาตื่นใจเหล่านั้นมักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน พอมองผ่านไปสักพักเราก็ชินชา และบางครั้งลึกๆในใจเรากลับรู้สึกว่างเปล่าด้วยซ้ำ เพราะเรากำลังอยู่ในโลกที่นิยามคำว่าเลอค่า ผูกติดอยู่กับวัตถุภายนอก จนเราหลงลืมไปว่าความแพงที่แท้จริงที่มนุษย์คนหนึ่งพึงมี คือสิ่งที่ติดตัวเขาไปตลอดเวลา แม้ในวันที่เขาไม่มีเครื่องประดับแม้แต่ชิ้นเดียว สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้คือศาสตร์แห่งความสง่างามทางอารมณ์ครับ มันคือลับทางจิตวิทยาที่อธิบายว่าทำไมคนบางคนถึงมีแรงดึงดูดมหาศาล ทำไมการอยู่ใกล้เขาถึงรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานที่เย็นสบาย ปลอดภัย และรู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่ขึ้น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ครับ และมันคือสิ่งที่วงการจิตวิทยา หรือแม้แต่นักปรัชญาการใช้ชีวิตต่างก็ให้ความสนใจมาตลอด เราเรียกสิ่งนี้ว่าความใจสูง หรือถ้าจะขยายความให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น มันคือสภาวะจิตใจที่ถูกขัดเกลามาแล้วอย่างดี เป็นสภาวะของความเต็มจากข้างใน ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองล้างความเชื่อเดิมทิ้งไปก่อนนะครับคำว่าใจสูงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนที่ทำตัวเหนือกว่าคนอื่น ไม่ใช่คนที่มองลงมาจากหอคอยงาช้าง แล้วตัดสินว่าใครต้อยต่ำกว่า ตรงกันข้ามเลยครับ คนใจสูงในนิยามที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ คือคนที่มีความเคารพตัวเองอย่างลึกซึ้ง หรือที่เรียกว่า self-respect เมื่อเขาเคารพตัวเองมากพอ เขาจึงไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจจากใคร ไม่จำเป็นต้องโอ้อวด ไม่จำเป็นต้องข่มใครเพื่อให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่ เพราะเขารู้ดีว่าคุณค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนอื่น แต่มันขึ้นอยู่กับรากฐานของความคิดและการกระทำของเขาเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมสภาวะแบบนี้ถึงเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด ยิ่งกว่าเครื่องประดับชิ้นใดในโลก และเราจะสร้างมันขึ้นมาในตัวเราได้อย่างไรครับ ลองจินตนาการถึงงานเลี้ยงสังสรรค์สักงานหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทุกคนกำลังถือแก้วเครื่องดื่ม พูดคุยกันเสียงดังเซ็งแซ่ คุณจะสังเกตเห็นคนประเภทหนึ่งที่เสียงดังที่สุดในวงสนทนา เขาอาจจะกำลังเล่าเรื่องความสำเร็จทางธุรกิจ รถคันใหม่ที่เพิ่งถอยมา หรือทริปยุโรปสุดหรูที่เพิ่งไปมาเมื่อเดือนก่อน แต่แปลกไหมครับ ยิ่งเขาพูดเสียงดังเท่าไหร่ ยิ่งเขาพยายามขยายเรื่องราวให้ดูใหญ่โตเท่าไหร่ คนฟังกลับรู้สึกอึดอัด และสัมผัสได้ถึงความกลวงบางอย่าง ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า ปฏิกิริยาชดเชยปมด้อย หรือ compensation mechanism ครับ มนุษย์เรามีสัญชาตญาณที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือเมื่อเรารู้สึกขาดแคลนข้างใน เราจะพยายามสร้างเปลือกข้างนอกให้ดูแน่นหนาที่สุด เหมือนถังเปล่าที่เวลาเคาะแล้วเสียงจะดังสนั่นหวั่นไหว ในขณะที่ถังที่มีน้ำเต็มเปี่ยม เวลาเคาะลงไป เสียงกลับทุ้ม นุ่ม ลึก และหนักแน่น นี้แหละครับคือกุญแจดอกแรกของคนที่มีใจสูงอย่างแท้จริง ความแพงของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการตะโกนบอกใคร แต่มันเกิดจากสภาวะความเต็มจากข้างใน หรือที่ผมอยากเรียกว่า self respect ขั้นสูง เมื่อคนคนหนึ่งเคารพตัวเองมากพอ เขาจะหลุดพ้นจากวงจรของการหิวโหยการยอมรับ เขาไม่ต้องพยายามทำตัวให้คมคายเพื่อข่มใคร ไม่ต้องโอ้อวดทรัพย์สินเพื่อซื้อความนับถือ เพราะเขารู้ดีว่าคุณค่าของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับยอดไลค์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำชมฉาบฉวย และไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายตาที่มองมาด้วยความอิจฉาของใคร แต่คุณค่าของเขามันสถิตอยู่อย่างมั่นคงในทุกความคิดและการกระทำของเขาเอง ลองนึกภาพคนที่มีความมั่นใจแบบเงียบๆดูสิครับ คนที่เดินเข้ามาในห้องแล้วบรรยากาศเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขาแต่งตัวจัด แต่เพราะแววตาของเขาที่มองสบตาคนอื่นอย่างเปิดเผย รอยยิ้มที่จริงใจที่ไม่ต้องดัดจริต และท่าทีที่ผ่อนคลาย สิ่งเหล่านี้ส่งคลื่นพลังงานที่บอกว่า ฉันโอเคกับตัวเอง และฉันก็โอเคกับคุณ ซึ่งพลังงานแบบนี้แหละครับ คือเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนให้เข้าหาโดยไม่รู้ตัว เหมือนแมลงที่บินเข้าหาแสงสว่างที่นวลตา ไม่ใช่ไฟที่ร้อนแรงจนเผาไหม้ แต่ช้าก่อนครับ การมีใจสูงหรือความเคารพตัวเองนี้ ไม่ได้ถูกทดสอบในวันที่ชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ บททดสอบที่แท้จริงของความแพงในจิตใจ มันจะเกิดขึ้นในวันที่โลกไม่ได้ใจดีกับเรา ในวันที่เราเจอคนไม่มีเหตุผล หรือในวันที่เราถูกยั่วยุด้วยถ้อยคำที่เจ็บแสบ ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดตัดระหว่างคนทั่วไปกับคนใจสูง คุณเคยเจอสถานการณ์ที่ใครสักคนพยายามลากคุณลงไปในดราม่าไหมครับ อาจจะเป็นคำพูดเหน็บแนมในที่ทำงาน หรือคอมเมนต์แย่ๆในโซเชียลมีเดีย วูบแรก สมองส่วนอารมณ์หรืออะมิกดาลาของเราจะสั่งการทันทีว่า สู้สิ อย่าไปยอม ตาต่อตา ฟันต่อฟัน มันเป็นนกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติครับ เราอยากจะสวนกลับให้สาสม อยากจะปกป้องศักดิ์ศรีของเรา แต่คนที่มีใจสูง เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า จังหวะหยุด หรือ The Sacred Pause ในเสี้ยววินาทีแห่งความเงียบนั้น เขาจะถามตัวเองด้วยคำถามที่ทรงพลังมากกว่า คุ้มไหมที่จะเอาทองคำไปแลกกับก้อนกรวด คำถามนี้เปรียบเปรยได้ลึกซึ้งมากครับ ทองคำคือเวลา ความสงบในใจ และภาพลักษณ์ที่คุณสั่งสมมาทั้งชีวิต ส่วนก้อนกรวดคืออารมณ์ชั่ววูบและความสะใจที่จะได้ด่ากลับไป คนใจสูงตระหนักดีว่าการที่ใครสักคนสาดโคลนใส่เรา ถ้าเรากระโดดลงไปคลุกโคลนเพื่อสู้กับเขา สุดท้ายจะมีคนเปื้อนโคลนสองคน และในสายตาคนนอกไม่มีใครดูดีกว่าใครเลย ที่แย่ไปกว่านั้นคือ คนที่เริ่มสาดโคลน เขาคุ้นเคยกับโคลนตมนั้นดีครับ เขาถนัดในการต่อสู้แบบสกปรก เขาอยู่ในพื้นที่ต่ำตมนั้นจนชิน แต่คุณไม่ใช่ พื้นที่ของคุณคือที่สูง การลดตัวลงไปสู้ในเกมของเขา มีแต่จะทำให้คุณสูญเสียความสง่างาม สูญเสียจุดยืน และสุดท้ายคุณจะพ่ายแพ้ต่อความมัวหมองในใจตัวเอง แล้วถ้าไม่ตอบโต้เราจะทำอย่างไร เราต้องยอมให้เขาโขกสับหรือ เปล่าเลยครับ ความนิ่งสงบหรือ emotional stability ของคนใจสูง ไม่ใช่ความอ่อนแอ และไม่ใช่การยอมจำนน แต่มันคือการประกาศขอบเขตที่ชัดเจนที่สุด และน่าเกรงขามที่สุด การที่คุณมองพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้นด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ยิ้มมุมปากเล็กน้อย แล้วเดินจากไป หรือตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆ สุภาพ แต่เฉียบคม มันเจ็บปวดกว่าคำด่าหยาบคายร้อยพันทวีสำหรับคนพาล เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะปฏิกิริยาของคุณมันเป็นเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนความน่าเกลียดของเขาให้โลกเห็นอย่างชัดเจนที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องเปลืองตัวเลย ลองนึกภาพภูเขาน้ำแข็งดูสิครับ ส่วนที่โผล่พ้นน้ำอาจจะดูสงบนิ่ง แต่ความน่าเกรงขามที่แท้จริงคือฐานรากใต้น้ำที่หนักแน่นและอย่างลึก พายุอารมณ์ของคนอื่นอาจจะพัดกระหน่ำผิวน้ำได้ แต่ไม่สามารถทำให้ภูเขาทั้งลูกสั่นคลอนได้ นี่คือศิลปะขั้นสูงของการใช้ชีวิตครับ คือศิลปะการไม่ลดตัว และเชื่อเถอะครับว่าในระยะยาว คนที่พยายามโยนไฟใส่คุณ ถ้าคุณไม่รับ ไฟนั้นก็จะเผามือเขาเอง เขาจะแพ้ภัยตัวเองด้วยความร้อนรุ่มที่เขาสร้างขึ้น ในขณะที่คุณยังคงเย็นฉ่ำและงดงามอยู่บนเส้นทางของคุณ ทีนี้เมื่อเราสามารถรักษาความนิ่งและไม่ลดตัวลงไปในสมรภูมิโคลนตมได้แล้ว สเต็ปถัดไปที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือ แว่นตาที่คนใจสูงใช้มองโลกครับ พัฒนาการทางจิตวิญญาณขั้นนี้จะเปลี่ยนจากการอดทน เป็นความเข้าใจ หรือ empathy ในระดับที่ลึกซึ้ง คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ถ้าอยากรู้นิสัยที่แท้จริงของใคร อย่าดูตอนที่เขาคุยกับเจ้านาย แต่ให้ดูตอนที่เขาคุยกับพนักงานเสิร์ฟไหมครับ ประโยคนี้คลาสสิกและเป็นความจริงเสมอ คนที่มีใจสูงจะมองทะลุหัวโขนทางสังคมครับ เขาไม่ได้มองว่าคนนี้คือ ซี อี โอ หรือคนนี้คือแม่บ้าน แต่เขามองเห็นความเป็นมนุษย์ humanity ในตัวของทุกคน เขาเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งว่า ภายใต้เสื้อผ้าอาภรณ์ ภายใต้ตำแหน่งหน้าที่ ทุกคนต่างก็มีความกลัว มีความรัก มีความเจ็บปวด และปรารถนาความสุขไม่ต่างกัน ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมการให้เกียรติคนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนี้ สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน หรือ inner security ที่สูงมากครับ คนที่ลึกๆรู้สึกขาดแคลน หรือมีปมด้อย inferiority complex มักจะชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ ชอบข่มคนอื่น เพื่อชดเชยความรู้สึกด้อยค่าในใจตัวเอง การได้ตะคอกใส่คนที่ไม่มีทางสู้ มันเหมือนยาแก้ปวดชั่วคราว ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่ขึ้น มีอำนาจขึ้นมาวูบหนึ่ง แต่คนใจสูง เขาตัวใหญ่จากข้างในอยู่แล้วครับ เขาเต็มอิ่มแล้ว เขาจึงไม่มีความจำเป็นใด ๆ ที่จะต้องเหยียบไหล่ใครให้จมลง เพื่อดันตัวเองให้สูงขึ้น ในทางกลับกัน การที่เขาปฏิบัติต่อแม่บ้าน ยาม รปภ หรือพนักงานบริการ ด้วยความสุภาพ อ่อนน้อม ให้เกียรติ และมีรอยยิ้มให้เสมอ มันกลับยิ่งขับเน้นความสูงส่งในจิตใจของเขาให้เด่นชัดขึ้นจนน่าขนลุก นี่คืออำนาจที่แท้จริงครับ อำนาจที่ไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากความศรัทธา บารมีไม่ได้สร้างด้วยความดุบั่นแต่สร้างด้วยความเมตตา แต่ความเมตตานี้ไม่ใช่การมองโลกสวยจนกลายเป็นคนโง่นะครับ คนใจสูงเขารู้เท่าทันคน Street Smart เขามองออกครับว่าใครมาดี ใครมาร้าย แต่จุดที่แตกต่างคือ เขาเลือกที่จะตอบสนองด้วยความเมตตา บนพื้นฐานของความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เขาจะมองทะลุพฤติกรรมก้าวร้าวของคนอื่น เข้าไปเห็นเด็กน้อยที่กำลังเจ็บปวดข้างใน เขาเข้าใจว่าคนที่ชอบนินทา คือคนที่กำลังอิจฉา และไม่มีความสุขกับชีวิตตัวเอง คนที่ขี้โมโห คือคนที่กำลังจัดการกับความทุกข์ในใจไม่ได้ เมื่อเรามองเห็นความน่าสงสารที่ซ่อนอยู่ในความร้ายกาจ ความโกรธของเราจะเปลี่ยนเป็นความเวปนา และนั่นจะทำให้ท่าทีของเราเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เราจะนุ่มนวลขึ้น เย็นลง และแผ่รังสีของความเป็นมิตรที่ทรงพลังออกมา ซึ่งรังสีนี้แหละครับ ที่มีอานุภาพทำลายล้างกำแพงในใจคนอื่นได้ชะงัดนัก บางครั้ง รอยยิ้มที่ให้อภัยของคุณเพียงครั้งเดียว อาจจะไปสะกิดใจให้คนที่คิดร้ายกับคุณ รู้สึกละอาย และอยากกลับตัวเป็นคนดีก็ได้ใครจะไปรู้ และเมื่อเราเดินทางมาถึงจุดที่เราเข้าใจมนุษย์อย่างถ่องแท้แล้ว เราจะพบกับประตูด่านสุดท้ายที่ยากที่สุด แต่ก็งดงามที่สุดของการยกระดับจิตใจ นั่นคือเรื่องของการให้อภัยครับ หลายคนเข้าใจผิดอย่างมหันต์ว่าการให้อภัยคือความพ่ายแพ้ คือการยอมให้คนผิดลอยนวล หรือคือการกลับไปคบค้าสมาคมกับคนที่ทำร้ายเรา แต่ในความเป็นจริงทางจิตวิทยาและปรัชญาชีวิตชั้นสูง การให้อภัยมีความหมายที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ มันไม่ใช่ของขวัญที่เรามอบให้ศัตรู แต่มันคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพื่อปลดปล่อยพันธนาการที่มองไม่เห็น ลองจินตนาการว่าความโกรธแค้นเปรียบเสมือนยาพิษครับ เวลาเราโกรธใคร เรามักจะกำยาพิษขวดนั้นไว้แน่น ดื่มมันเข้าไปทุกวันทุกวัน ด้วยความหวังว่าไอ้คนที่เราเกลียดมันจะตาย แต่ความเป็นจริงคืออะไรรู้ไหมครับ คนที่ร้อนรุ่ม คนที่กินไม่ได้ นอนไม่หลับ คนที่หน้าตาหมองคล้ำและไม่มีความสุข ก็คือตัวเราเองทั้งนั้น ส่วนคนที่เราโกรธ เขาอาจจะนอนหลับฝันดี หรือไปเที่ยวสนุกสนานโดยที่ไม่ได้นึกถึงชื่อเราเลยด้วยซ้ำ นี่คือความตลกร้ายของความแค้นครับ ดังนั้นการให้อภัยของคนใจสูง จึงเป็นการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่จะหยุดดื่มยาพิษนั้นซะ มันคือการประกาศอิสรภาพทางจิตวิญญาณ เป็นการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้คนคนนี้ หรือเหตุการณ์นี้มาเช่าพื้นที่ในสมองและหัวใจของฉันอีกต่อไป คนใจสูงจะไม่ยอมให้พื้นที่อันมีค่าใน memory ของชีวิต ถูกยึดครองด้วยขยะอารมณ์ครับ เขาฉลาดเลือก selective memory เขาเลือกที่จะจำบทเรียนเพื่อป้องกันตัวเอง แต่เลือกที่จะลืมความเจ็บปวดทางอารมณ์ เขาเลือกที่จะระมัดระวังตัว แต่ไม่เก็บความแค้นไว้เผาใจ เปรียบเสมือนภูเขาครับ คุณลองมองไปที่ภูเขาสูงตระหง่าน เวลาพายุฝนกระหน่ำลงมา ภูเขาก็เปียกปอนครับ ต้นไม้บนเขาอาจจะไหวเอนตามแรงลม แต่มวลสารของภูเขาไม่เคยสั่นคลอน ไม่เคยวิ่งหนีพายุ และเมื่อพายุผ่านไป ฟ้าหลังฝนที่สดใสก็กลับมาเยือน ภูเขาก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่อย่างงดงาม พร้อมกับต้นไม้ใบหญ้าที่กลับมาเขียวชอุ่มกว่าเดิม
ใจที่สูงก็คือใจที่เป็นดั่งภูเขาครับ รับรู้ความเจ็บปวด รับรู้อารมณ์โกรธ แต่มองเห็นว่ามันเป็นเพียงสภาวะชั่วคราวเหมือนพายุ ไม่นานมันก็จะผ่านไป เขาจะไม่กอดพายุไว้ ไม่ขังพายุไว้ในใจ แต่จะปล่อยให้มันพัดผ่านไปตามกฎของธรรมชาติ การปล่อยวางได้เร็ว ไม่ใช่เรื่องของคนความจำเสื่อมครับ แต่เป็นเรื่องของคนที่มีปัญญาครับ ปัญญาที่รู้ซึ้งว่าเวลาในชีวิตเรามีจำกัดเกินกว่าที่จะเสียไปกับเรื่องไร้สาระ และใจของเรามีค่าเกินกว่าที่จะให้ใครมาใช้เป็นถังขยะทิ้งอารมณ์ เมื่อเราให้อภัยได้อย่างแท้จริง แววตาของเราจะเปลี่ยนไปครับ จากแววตาที่แข็งกร้าว ระแวดระวัง จะกลายเป็นแววตาที่สงบเย็น ลึกซึ้ง น้ำเสียงของเราจะนุ่มนวลลงโดยธรรมชาติ และเสน่ห์ที่เกิดจากความเบาสบายนี้แหละครับ ที่จะดึงดูดผู้คนดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาหา เพราะอยู่ใกล้เราแล้วเขาไม่รู้สึกร้อน เขาไม่สัมผัสถึงรังสีอำมหิต แต่เขาสัมผัสได้ถึงความเมตตาที่ไร้เงื่อนไข ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ จึงไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นให้ล้มคว่ำ แต่คือการชนะใจตัวเอง ชนะความโกรธ ชนะความอาฆาต และสามารถยิ้มให้กับโลกใบนี้ได้อีกครั้งอย่างบริสุทธิ์ใจ แม้ว่าโลกอาจจะเคยทำร้ายเรามาก่อนก็ตาม นี่แหละครับ คือเส้นทางของการบ่มเพาะหัวใจให้มีราคา เป็นเส้นทางที่อาจจะดูสวนกระแส แต่ผลลัพธ์ของมันคือความสุขที่ยั่งยืน และความสง่างามที่ไม่มีวันเสื่อมสลายครับ เราเดินทางมาถึงบทสรุปของการสนทนาในวันนี้แล้วนะครับ เรื่องราวของใจสูงที่เราคุยกันมาทั้งหมด อาจจะฟังดูเป็นอุดมคติที่สวยหรู เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะทำได้ยากเหลือเกินในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งแย่งชิงดี แต่ผมอยากบอกความลับข้อหนึ่งกับคุณครับว่า จิตใจที่สูงส่งไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน และไม่ได้เป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิดสำหรับใครบางคนเท่านั้น แต่มันคือทักษะครับ ทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ พัฒนาได้ และทำให้แข็งแรงขึ้นได้ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเข้ายิมไปเล่นกล้ามเนื้อ เพียงแต่ครั้งนี้คือยิมของจิตวิญญาณ ที่เราต้องหมั่นเข้าไปฝึกฝนทุกวัน ถ้าวันนี้คุณอยากเริ่มยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นเพื่อสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน ผมมีข้อแนะนำง่ายๆที่คุณเริ่มทำได้ทันทีครับ อย่างแรกคือการฝึกรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ในแต่ละวันลองหมั่นสังเกตใจตัวเองบ่อยๆ ครับ เวลาโกรธให้รู้ว่าโกรธ แต่อย่าเพิ่งรีบกระโจนลงไปเล่นกับความโกรธ ฝึกที่จะกดปุ่มหยุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะพูดหรือทำลงไป มันจะทำให้ฉันดูแย่ลงหรือดูดีขึ้น การดึงสติกลับมาแค่เสี้ยววินาที สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์จากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยครับ อย่างที่สองคือฝึกทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น นี่คือบททดสอบสำคัญของคนใจสูงครับ ความดีที่แท้จริงไม่ต้องการแสงไฟสปอตไลท์ การเก็บขยะที่คนอื่นทิ้งไว้ การซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงานแม้เจ้านายไม่อยู่ หรือการให้เกียรติคนลับหลัง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการสะสมแต้มความเคารพตัวเอง ยิ่งคุณทำดีลับหลังคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกนับถือตัวเองมากขึ้นเท่านั้น และความภูมิใจเงียบๆนี้แหละครับ ที่จะฉายแสงออกมาเป็นออร่ารอบตัวคุณ และอย่างสุดท้ายคือการฝึกเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การให้ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองครับ แต่เป็นการให้รอยยิ้ม ให้คำพูดดีๆ ให้โอกาส และที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัย เมื่อเราฝึกเป็นผู้ให้ ใจเราจะขยายใหญ่ขึ้น เราจะเลิกหมกมุ่นกับความต้องการของตัวเอง และเมื่อเราเลิกยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ความทุกข์จะเล็กลง ความสุขจะง่ายขึ้น และเสน่ห์ของเราจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติครับ จำไว้นะครับ ว่าใจสูงคือเสน่ห์ที่ซื้อไม่ได้ ไม่มีคลินิกศัลยกรรมไหนทำได้ ไม่มีแบรนด์เนมไหนช่วยได้ มันต้องถูกถักทอขึ้นมาจากความคิดคำพูด และการกระทำของคุณเองในทุกวัน อาจจะมีวันที่เราพลาด วันที่เราเผลอหลุดอารมณ์ วันที่เราทำตัวไม่น่ารัก ก็ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยตัวเองแล้วเริ่มใหม่ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องสมบูรณ์แบบ เพราะคนใจสูงก็คือคนธรรมดาที่พยายามขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ผมเชื่อมั่นครับ ว่าลึกๆแล้วในใจของคุณมียักษ์ใหญ่ที่ใจดีซ่อนอยู่ ยักษ์ที่มีพลังมหาศาลที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้น่าอยู่ขึ้นด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ขอเพียงแค่คุณเชื่อในคุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะยืนหยัดในความดีงาม ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม จงภูมิใจเถอะครับ ว่าคุณเลือกที่จะเติบโตอย่างงดงาม และเป็นร่มไม้ใหญ่ให้คนรอบข้างได้พักพิง เพราะนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วครับ และคุณล่ะครับ ฟังจบแล้วคิดเห็นอย่างไร หรือมีวิธีดูแลใจตัวเองแบบไหน แชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ว่าทุกการลองทำดู คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ